ท่านประธานสวงมีเดียครับผมสมาร์ทมีเดียทำอะไรอยู่ครับ
ครับก็กำลังปรับเลนส์กล้องครับเพื่อเตรียมงานสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ
อ๋อพรุ่งนี้จะมีการจัดค่ายเนาะ
ใช่ครับ
มีการเชิญคุณหมอมาด้วยเนาะ
ครับผมให้ความรู้
ให้ความรู้ตอนเช้าตอนบ่ายทำอะไรตอนบ่าย
ก็เป็นกิจกรรมฐานต่างๆครับฐานนันทนาการแล้วก็ ให้ความรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพครับ
อ๋อกำลังทำอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเพื่อไปออกแบบทำโปสเตอร์ต่อ
ครับผม
อ๋อมาดูเบื้องหลังครับอันนี้คือเบื้องหลังเขานะครับผมจริงๆเลย <laughs> ตอนนี้กำลังสนุกนะครับเขาประกอบไฟเองนะครับเรียนรู้เรื่องการประกอบไฟนะครับแล้วก็เรียนรู้เรื่องการปรับกล้องเลนส์กล้องถ่ายภาพตอนนี้กำลังทดสอบเสมือนจริงนะครับก่อนที่เราจะไปเป็นวิทยากรให้กับน้องๆพรุ่งนี้นะครับ มีคนเข้าอบรมประมาณเท่าไหร่พรุ่งนี้
ประมาณ30 คนได้
ประมาณ30เนาะ ก็สตาฟอีก7คนเนาะ โอเคนะครับถ้า FC ทุกท่านนะครับอยากจะเรียนรู้อะไรต่างๆเกี่ยวกับหลักการถ่ายภาพนะครับก็เสมือนจริงครับก็อยู่นี่เลยครับสตูดิโอ สวงสมาร์ทมีเดียครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์พลนะครับ นะขอบคุณอาจารย์พลนะครับผู้อยู่เบื้องหลังนะครับในการให้ความรู้กับลูกๆนะครับ โอเคนะครับรูปหล่อครับผม ครับขอบคุณมากครับรูปหล่อใจดีด้วยนะครับผมให้ความรู้ลูกๆได้เต็มที่นะครับผม มาดูเบื้องหน้าเบื้องหลังเขา อันนี้เบื้องหน้าเขา <laughs> เนี่ยนายแบบครับนายแบบเล่นจนแฟลชจะหมดแล้วครับ <laughs> มีด้วยกัน4ฉากหลังนะครับมีด้วยกัน4สีนะครับผม หล่อมากครับนักฟุตซอล ติดทีมชาตินะครับ <laughs> ใจรักมากครับ หมดคาบพอดี
5 4 3
โอ้มีไฟขึ้นพอดี
หลุดเลย
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไป
5 4 3 2 อย่างเฟี้ยว
ขณะนี้เวลา 12 นาฬิกาตรง
หล่อมากครับจากคนไม่หล่อนะครับกลายให้หล่อได้
ขณะนี้เวลา 12 นาฬิกาตรง หมดเวลาเรียนคาบที่สี่
ขอท่าเท่ๆหน่อยครับท่าเท่ๆหน่อย กอดอกก่อนเลยครับ
เสียงออดรบกวน
5 4 3 2
โอเคภาพสวยมาก
5 4 3นี่ก็ทำเป็นผิวเท่ๆเด็กไว้บอร์ด